แตงโมเออแตงโมจะไหนมาเกิดใกล้บ้านแห้งเสร็จแล้วนี่ เกิดเองพะนะอืม maybe start have flower already that about there yeah
Yeah.
yeah start flower อืมแตงโมเกิดใกล้บ้าน
Mm, good. We'll see what kind.
สิ สิใหญ่ให้เบิ่เนาะบ้านนี้เนาะสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมา ทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ
Wind now.
หลังจากที่กลับมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศก็จังซี่ล่ะค่ะ ฝนสิตก ถามพยากรณ์อากาศไงเนาะค่ะเนาะประจำบ้านหลังนี้ <laughs> have have rain sure ยะ
Uh, that black one right there comes, yeah.
ทางนู้นดำมาเลยว่าสันว่า <laughs> ทุกคนฝนที่ตกค่ะนี่ดำคือลือเลยค่ะบรรยากาศบ้านยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อนี่ป้าดตกแถเลย เย็นสบายเลยบัดทีนี้กูรวมนาวเนาะ
Yeah, nice, cool now.
อืม ไปเอาชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วเนาะก่อนเนาะน้ำขาเรากับแขนเราสิมีแผลค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้สิมีแผลเนาะค่ะเนาะมาตักมาทายเลยค่ะเด้อไอ้เป็นน่ะ ไปสองรอบเลยล่ะค่ะ มือนี้เขาตัวเมืองสองรอบเลยลมวีวีเลยลมแห้งปะนี่บ่แม่นมันสิกลายไปปะเนาะพ่อใหญ่ไม่วีละ wind take take place we house พยากรณ์อากาศว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่นี่พยากรณ์อากาศประจำบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาสั่นว่าคุณน่ะเบิ่งไงเลยเบิ่งก้อนเมฆ <laughs> ลมเย็นค่ะทุกคนค่ะลมเย็นแล้วก็เลยมายืนยืมรับรับลมก่อนฝนสิมาเนาะค่ะเนาะอู้ยนกแม่ look look big bird upstairs
Yeah, I'm watching it now.
แต่ที่อาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะนกตัวใหญ่ๆค่ะ
This feel like A C.
ค่ะ
Feel like A C. Feel good.
Yeah จิตกแล้ว What time now?
Uh, just now four o'clock.
สี่โมงแลงค่ะทุกคนค่ะสี่โมงแลงค่ะมันจะเป็นน่ะกลับมาบ้านอ่าบ่ายสามกว่าเนาะค่ะเนาะไปสามกว่าไปกลับไปไปหอดพุ่นค่ะบ่ายโมงนะคะแต่ว่าดีอยู่ค่ะ แล้วสุขภาพเราแข็งแรงเราออกกำลังกายซุมื้อเนาะค่ะเนาะย่านุกเราออกกำลังกายซุมื้อค่ะ
Huh. Talk about.
ก็ตัดออกไปบ่หลายเนาะค่ะเนาะค่ะก็จะได้ทำแผลไปเรื่อยๆจนแผลแห้งเนาะค่ะเนาะมาตักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะ กับนี่แหละค่ะบรรยากาศหลังจากที่กลับมาแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็ตื่นแต่เช้าโอ้ยุ่งยากเลยค่ะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญน่ะยุ่งยากมากเลย เขาพยายามของตกสองรอบยุ่งเลย ฝนที่ตกห้ำฝนที่ตกห้ำแล้ว ยายเพ็ญว่าพัดกายเลยทุกคนค่ะ เนี่ย wind take go นี่ล่ะไปละคุณ ลอยกายบ้านยายเพ็ญไปเลยไปค่ะทุกคนค่ะ คุณน่ะ มันขับพัดกายไปแล้วเนาะค่ะเนาะ Yeah, wind take go over there ไปพุ่นไปทางพุ่นล่ะ พุ่นล่ะไปทางร้อยเอ็ดพุ่นล่ะ <laughs> Go to ร้อยเอ็ด <laughs> เนาะโดส แบกโอ้ดำไปหมดเลย ลงไปแห้งบัดนี้ ตกก็คือตกแห้งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ้านยายเพ็ญเนี่ยบ่มั่นใจ
Come, come look,
ฮะ
look over here. Last part you see really black over there. That's
เราว่าทางนี้ดำดำมากแล้วว่า
see how black down there?
ดำยังคักเลยแล้วว่า yeah yeah maybe rain rain already there เนาะ
Yeah.
ทางพุ่นตกแล้วค่ะดำคือเลยเลย ตกแล้วสิล่มเลยล่ะพ่อใหญ่ มาเลยตำบ่มเบิ่งละหยอกกันไหมโกโก้กับโซดาไหม
Yeah, it's raining over there.
Yeah มาทักทายกับบรรยากาศเย็นๆค่ะทุกคน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พยากรณ์ว่าเนาะขอเนาะ <laughs> พยากรณ์ที่ <laughs> เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาสั่นว่าสิถือบ้านเจ้าของมาสั่นว่า <laughs> ส่วนส่วนมากจะไปทางอื่นแล้วว่าเนาะขอเนาะ <laughs> โอ้ยดอกไม้ก็ยังงามคือเก่าเด้นี่ ดอกไม้ยายเพ็ญอันนี้ หลายปีละงามงามจริงๆมันใหญ่กว่านี้เนาะขอเนาะ สามียายเพ็ญน่ะตัดออกทุกคนค่ะปล่อยให้มันใหญ่ จริงๆมันภูมิใหญ่กว่านี้ มันใหญ่บ่ได้ดอกค่ะเพราะว่ามี เอ่อ <laughs> ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มาความเรียบร้อยสวยงามเนาะค่ะเนาะมันยอมให้มันใหญ่น่ะค่ะทุกคนค่ะ นะ งาม ระวังฮะ hurt you yes โอ้ยเอาอีกแล้วทุกคนได้แพ้แล้ว โอ้ย ตาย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  จะได้จังว่าอุบาทรวยจะมาก็ได้ หยอกกัน หยอกกันก็สิขวดถือเล่าไหมคะทุกคน เลือดแดงจะคือเราบ่ให้เห็นดอก ก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่งนะก่อนเราบ่ให้เห็น เราบ่ให้เห็นแขนเราเนาะค่ะเนาะ โอ้ยพุ่นน่ะมันไปพุ่นล่ะพุ่นโกเอาบ่เดียวแล้วดิโอ
Mm, that's not the storm. That's rain coming down right there.
แต่ว่าทางนี้ก็ตกแล้วเนาะค่ะเนาะตกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะพุ่นก็ตกมาแล้วเนาะค่ะเนาะสุดทั้งพุ่น มืดมาเมิดเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ ลมตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะเวลานี่ ตกมาเลย ตกลงมา ที่จริงอ่ะ เขาในเอ่อน้ำในนาเนาะค่ะเนาะที่เป็นกำลังจะบอกถึงว่าน้ำในนาเนาะค่ะเนาะ บางหม่องก็ก็บ่หลายปานใดนะคะทุกคนก็ยังต้องการฝนอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังต้องการฝนอยู่ค่ะ พุ่นน่ะเสียงฟ้าห้องข้าง upstairs cry over there
Yep.
ไปแล้ว ขึ้นไปทำแผลแล้ว หมาขวดแขน หมาขวดแขน ข้างที่เราเอาเนื้อไปอันนี้ซ้ำเนาะค่ะเนาะ เนี่ยโยกกันยังสิโยกกันแห้งเลยค่ะทุกคนเนี่ย โยกกันแห้งแห้งสองตัวนี่ คักอีหลีเด้อค่ะพูดนะ โอ้ยโกโก้ยังสิอุบาทว่าโซดา พูดนะ พูดนะปั๊มกันลงแบบนี้เลยโซดาพอแล้ว เนี่ยเนี่ย พุ่น เศร้าหยอกกัน เศร้าหยอกกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวโดนตี เศร้าหยอกกันลูกเศร้าหยอกกันพอแล้ว แนมหาพอแล้ว อ่าพอไปเห็นเอาแนมหาแล้วหายแล้ว หยอกกันลีไหล แนมหาพอแล้วไปนำหาเลยทุกคน ขึ้นบ้านแล้วปะเนี่ย ขึ้นบ้านไปนำหาเราเลยนี่ติดกันอยู่ <laughs> ติดเราก็ติดอุบาทพุ่นพุ่นแล้วโซดามันจะขึ้นไปนะอยู่ตรงนั้น ส่องหาทุกคนมึงอ่ะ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  อ่ะอ่ะ อยู่ตรงนั้น หายแล้วพ่อหายแล้วพากันหยอกกันแห้งหายแล้ว นางอยู่ตรงนั้นนางรอนางรอเออ ทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน สองตัวนี่ว่าธรรมดาดื้อคักอีเลยค่ะ อีหยังที่อยู่ต่ำๆบ่ได้ดอก จังลงท่าจังซี่ก็จะกแฟนอะไรขึ้นสูงจังซี่เนาะค่ะเนาะก็ยังกระโดดได้เลย นะ <laughs> ถ้าน้ำเราบ่เห็นเนาะค่ะเนาะลางเที่ยถ้าเฮาเผลอคันเฮาบ่ได้อ่า อ่าแนมเนาะค่ะเนาะขึ้นไปเลยเด้อค่ะขึ้นไปเลย ยายบ่รู้ว่ายายเพ็ญน่ะเคยเว้าให้ เอฟ ซี ฟังฟังบ่ยายเพ็ญว่ายายเพ็ญเคยเว้าเนาะค่ะเนาะลางเที่ยไปนำหาเราฮอดห้องนอนน่ะอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะทุกคนค่ะเนี่ย โกโก้กับโซดานี่คักคักแท้ๆเลยนี่ พุ่นน่ะ ไปนอนเฝ้าโผล่หัวลอยจังซี่แหละค่ะ ติดติดแห้งค่ะติดเราแห้ง มันบ่โซดาหืม นั่งลง no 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 เอิ้นซื่อๆบ่ต้องลงมา เดี๋ยวไฟอยู่ <laughs> เดี๋ยวไฟอยู่ นะได้ยินได้ยินเสียงพอแล้ว อืม เดี๋ยวไฟอยู่ just now try to go upstairs but I say no no ลงมาลงมา ลงมาพี่ ลงมาเร็วลงมา ลงมา อืม โอเค ห้ามโยกกันแห้ง อ้วนมากโกโกโก้อ้วนมากโซดากำลังเริ่มอ้วนเนาะเขากำลังเริ่มดีขึ้นค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนพอแล้วพอแล้วมี เอฟ ซี อ่าบางท่านเนาะค่ะเนาะบอกว่าอยากอยากให้ไทยโซดากับโกโก้ให้เบิ่งเป็นระยะระยะเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็ถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะเด้อค่ะเด้อนี่แหละค่ะโซดากำลังดีขึ้นค่ะเริ่มอ้วนค่ะเริ่มอ้วนแล้วอ่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นฟังเสียงพอเพิ่นเด้มาพอเพิ่นสิมาสนทั้งสวนทั้งผีบอนทุกคน <laughs> ฟังเสียงเด้นี่นะก็สิขึ้นไปทั้งพูนไปลัดอยู่ทั้งพูนเนี่ยชีวิตวนไปวนมาแบบนี้ไหมคะติดกับติดอุบาทติดกันนะอ่ะอ่ะอ่ะอย่าอย่าดึงไปลูกอย่าดึงไปห้ามเอาไปเล่นห้ามเอาไปเล่นไปแล้วฝุ่นไปแล้วไปทั้งฝุ่นแล้วค่ะทุกคนค่ะไปแล้วพัดไกลไปละไกลไปแล้วจะเป็นกรรมฐานก่อนท้ายเด้อค่ะเด้อค่ะกับบรรยากาศนี่แหละค่ะหลังจากกลับมาแล้วเนาะค่ะเนาะฝนก็ตกแล้วค่ะคุณขาวลงหมดเลยฟังนะฝนตกละขาวๆสั่นคือตกแล้วค่ะทุกคนค่ะตกแห้งได้นี่ยายเพ็ญบามึงว่าสิมาบ้านยายเพ็ญบ่เนาะพุ่นน่ะตกไปทางร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะไปแล้วคลิปไปที่ยาแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะมาพี่ลูกมาพี่